รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็สั่งเพิ่มความเข้มข้นในการดูแลพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมและดินโคลนถล่ม พร้อมให้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขในจังหวัดที่ประสบภัยด้วยค่ะ ตอนนี้เนี่ยความช่วยเหลือก็ลงไปในพื้นที่แล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องของการช่วยเหลือดูแลสุขภาพต่างๆเนี่ยก็ต้องมีเพิ่มเติมเหมือนกัน
ครับ
คุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ บอกว่าได้สั่งการให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์การสาธารณสุข
ครับ
และดำเนินการซ้อมแผนตอบโต้เหตุการณ์อุทกภัยและดินโคลนถล่มเพื่อที่จะสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์อุทกภัยและดินโคลนถล่มได้อย่างมีประสิทธิภาพถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ในพื้นที่ที่ต้องเป็นภาวะฉุกเฉินก็ต้องพิจารณาจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุขในพื้นที่นะคะประกอบด้วยทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์สำหรับให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างเร่งด่วนชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วสำหรับดูแลประชาชนที่เดินทางไปโรงพยาบาลไม่สะดวกหรือว่าถูกตัดขาดจากอุทกภัยรวมทั้งผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงรวมทั้งสถานที่ที่อพยพของผู้ประสบภัยอุทกภัยก็ต้องดูแลด้วยนอกจากนี้ก็ต้องดูแลทีมปฏิบัติการทางสิ่งแวดล้อมสำหรับดูแลด้านสุขาภิบาลทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤตและทีมทรัพยากรและกำลังบำรุงสำหรับจัดส่งยาและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์และหน่วยบริการในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยนอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขได้มีการเตรียมวางแผนฟื้นฟูหลังเกิดเหตุอุทกภัยและดินโคลนถล่มเอาไว้พร้อมเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ